สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดท่านใดที่เกิดในลัคนามีนท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงเดือนมีนาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดของท่านท่านจะได้รับข่าวดีมีโชคมีลาภหรือว่ายังคงมีเรื่องวุ่นวายใจเกิดขึ้นกับดวงชะตามารับฟังกันได้เลยนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังคลิปขออวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้กับท่านที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะ ค่าวันเกิดปีนี้ขอให้ทุกท่านนั้นเป็นผู้ที่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามขอให้ท่านประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือทำกิจการใดก็ตามขอให้เจริญก้าวหน้าและร่ำรวยในวันข้างในวันข้างหน้าทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านนั้นกำลังมุ่งหวังและตั้งใจทำอยู่นะคะหากแม้นว่ามีลูกน้องบริวารก็ขอให้เขานำความสำเร็จมาให้กับท่านให้ท่านได้พบเจอแต่คนดีมีเมตตานะคะให้ท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไร้ซึ่งทุกโศกโรคภัยทั้งปวงไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็ตามทั้งงานประจำงานอิสระหรือทำมาค้าขายก็ขอให้เป็นปีที่ท่านนั้นมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเพิ่มพูน ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จในวันเกิดปีนี้นะคะคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนั้นสำเร็จในสิ่งที่ท่านนั้นคิดและหวังตั้งใจทำนั่นเองค่ะวันเกิดปีนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมขอให้ท่านร่ำรวยกว่าเดิมให้มีเงินไหลเข้ามาในบัญชีหลักแสนหลักล้านนะคะหรือหลายๆล้าน หากที่ผ่านมาท่านทำอะไรก็ตามติดติดขัดขัดจากนี้ไปขอให้ท่านนั้นราบรื่นและได้พบเจอแต่สิ่งดีๆให้สิ่งที่ไม่ดีหมดไปกับปีเก่าวันเกิดปีนี้ขอให้เป็นการเกิดใหม่อีกครั้งให้ท่านร่ำรวย นะคะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าค่ะ เอาล่ะมารับฟังดวงกันนะคะว่าในช่วงเดือนมีนาคมท่านจะเป็นยังไงกันบ้างการงานช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่กับที่แน่นอนค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้และทุกๆการเดินทางมักจะประสบความสำเร็จมักจะ ก่อเกิด รายรับหรือว่าอาจจะได้รับข่าวดีจากการเดินทางที่สำคัญ เป็นช่วงที่ท่านจะมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลายท่านจะมีการพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญกับลูกค้าหรือว่าเรื่องงานอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยก็ได้ การติดต่อพูดคุยจะนำพา จะนำมาซึ่งการงานหรือทรัพย์สินเงินทองด้วยนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะต้องทำใจรอเอาไว้เลยนะคะว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นไม่ค่อยได้อยู่กับที่ไม่ค่อยได้อยู่เฉย มีกิจกรรมให้ท่านทำอยู่ตลอดเวลา มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา มีดวงได้ทำงานที่ไม่อยากทำอึดอัดใจ แต่ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะเป็นงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้ทำหรือเป็นงานเกรงใจ เพราะว่าคนที่นำงานมาให้เขาเคยช่วยเหลือท่านมานั่นเองนะคะ นั่นก็หมายความว่าเดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คนมักจะนึกถึงท่าน เมื่อใดก็ตามที่มีใครสักคนหนึ่งที่ท่านสนิทสนม เขามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการงานหรือปัญหาด้านการเงิน เขามักจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ท่านใดที่ ใช้บ้าน ใช้รถในการทำมาหากิน เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดต่างๆ ท่านรู้แหละว่าท่านทำงาน ใช้คำพูดแล้วได้เงินนะคะ คือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษา ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่งานของท่านนั้นไปได้ดีพอสมควรนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะขยันในช่วงเดือนนี้ ถามว่าเหนื่อยไหม คำว่าเหนื่อยไม่มี มีแต่คำว่าสู้ และตั้งใจที่จะทำเท่านั้น เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะ เฉลียวฉลาด ไหวพริบดีด้วย ไม่กลัวปัญหา แม้แต่งานยุ่งงานเยอะก็ไม่ใช่เรื่องที่ท่านนั้น จะกลัวนะคะ เป็นเดือนที่ท่านท่านค่อนข้างที่จะสนุกกับการทำงานที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ การช่วยเหลือคนอื่นบางครั้งจะเป็นการนำมาซึ่งรายรับพิเศษด้วยนะคะ หลายท่านในช่วงระยะเวลานี้จะได้รับ จะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะรับงานพิเศษควบคู่กับงานประจำหรอก แต่ว่าอยู่ๆก็มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือใช้ไหว้วาน ให้ท่านทำนั่นทำนี่ให้นั่นเองนะคะ ที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านค่อนข้างที่จะไปได้ดี ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ท่านจะสังเกตได้เลยว่างานลื่นไหลมากขึ้นหากติดขัดมีปัญหานะคะ ท่านก็มักจะแก้ไขได้ไวกว่าปกติ และเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ ที่มีความสำคัญสำคัญและเป็นโปรเจกต์ที่ใครๆก็อยากทำ คนอื่นไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้แต่ท่านจะได้ทำ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าเร่งด่วน บางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมีการเซ็นหนังสือสัญญาบางอย่าง เกี่ยวกับการทำงานหรือไม่ก็อาจจะเป็นเอกสารส่วนตัวนะคะ จะมีการนัดหมายหรือว่าติดต่อพูดคุยกับผู้คนในเรื่องสำคัญสำคัญที่นี่ก็อยากจะขอเตือนนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสาร ท่านใดที่ตั้งใจว่าจะยื่นเอกสารต่างๆ ขอให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบเรื่องเอกสารดูให้ดีๆ แล้วค่อยยื่นเอกสารหรือส่งงาน ต่อมาไม่ว่าท่านนั้นจะพูดคุยเรื่องอะไรกับใครก็ตาม แม้แต่การนัดหมายต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้ คำพูดคำจาของท่านจะต้องชัดเจนนะคะมีความชัดเจนและท่านจะต้องเอาจริงเอาจังกับคำพูด มีความหนักแน่นคนฟังเขาจะได้เกรงใจ และก่อนที่ท่านจะให้ใครก็ตามลงมือทำงาน ท่านจะต้อง อาพูดให้ละเอียดชัดเจนอธิบายให้ยาวขึ้นนะคะ แล้วค่อยให้เขาลงมือทำงานในช่วงระยะเวลานี้ นั่นก็หมายความว่าช่วงนี้จะมีคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูด ท่านจะได้เจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจา นัดแล้วไม่มาตามนัด หรือในช่วงระยะเวลานี้บางครั้งนะคะ ไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรกับใครก็ตาม โดยเฉพาะจะสั่งการสั่งงานใคร ระวังนะคะในช่วงนี้คนที่รับงานต่อจากท่านนะคะ เขาไม่มีสมาธิในการทำงาน ระวังเขาทำงานผิดพลาดหลุดตกหล่น เมื่อท่านสั่งการสั่งงานใครไปแล้ว ท่านจะต้องอาตามงานเป็นระยะระยะจะต้องคอยตรวจสอบคอยถามไถ่ว่างานที่เขาทำไปถึงไหนแล้วตรงตามที่ท่านนั้น ตรงตามสเปคที่ท่านให้เขาทำหรือไม่นั่นเองนะคะ การงานไม่มีปัญหา แต่คนที่จะนำปัญหามาให้กับท่าน คือคนรอบข้าง ข้อดีก็คือว่าหากมีปัญหาเกิดขึ้นท่านจะแก้ไขได้ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือว่าช่วงนี้มีคนพยายาม หาทางริบเครดิต หรือหาทางทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ให้ท่านทำงานด้วยความสุจริตซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้นะคะ อย่ารับเงินใต้โต๊ะเด็ดขาด หรืออย่าอำนวยความสะดวกให้กับคนอื่นเพื่อแลกกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ การกระทำของท่านจะส่งผลต่อท่านในช่วงระยะเวลานี้ นั่นก็หมายความว่าถ้าท่านทำดีท่านจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุน แต่หากท่านทำไม่ดีท่านจะเสื่อมเสียเพราะการกระทำของตัวท่านเองนะคะสำหรับการเงินของท่านในช่วงเดือนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าท่านกำลังจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม ท่านมีดวงจะได้เงินนั้นมา มีดวงได้เงิน แต่ท่านไม่สามารถ คือพูดได้ง่ายมีดวงได้เงินแบบลับๆ หรืออาจจะได้ใช้เงินในเรื่องลับๆนะคะ ใช้เงินไปแต่บอกคนในบ้านไม่ได้อะไรประมาณนั้น และท่านจะมีคนคอย support หนุนหลัง มีดวงได้เงิน จากบางสิ่งบางอย่าง ด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ได้เงินจากการช่วยเหลือแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้การที่ท่านจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากใครสักคนเขาช่วยนะคะแต่ว่าการช่วยเหลือบางครั้งท่านจะต้องแลก จะมันจะมีข้อแลกเปลี่ยนสำหรับการที่เขาจะให้ท่านกู้ยืมเงิน และที่สำคัญค่ะ การเงินยังคงเป็นช่วงที่เงินเข้ามาดีแต่ว่า ค่อนข้างที่จะหมุนเงินพอสมควรเพราะว่ารายจ่ายภายในครอบครัวจะเพิ่มสูงขึ้น มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้านซึ่งทดแทนของเก่าที่แตกหักชำรุดพังเสียหายจะได้ช่วยเหลือคนในครอบครัวเรื่องเงินเงินทองทองหรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะ จะหมดเงินไปกับการเดินทางออกงานสังคมจะได้พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยว การเงินของท่านไม่มีปัญหาถ้าท่านไม่ประมาทด้านการใช้จ่ายแต่สิ่งที่จะเป็นอุปสรรคและปัญหาก็คือว่าช่วงนี้อย่าไว้ใจคนง่ายเพราะท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงมีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านเรื่องเงินเงินทองทองฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆอย่าใจดีอย่าเชื่อคนง่ายแล้วท่านจะรอดปลอดภัยจากการถูกหลอกลวงด้านการทำบุญในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะอาจจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพบริจาคโลงศพหรือ ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนั่นเองนะคะ หากไม่มีเวลาเข้าวัดทำบุญไม่มีโอกาสได้ทำบุญสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆคิดดีทำดีรักษาศีลห้านะคะ และนั่งสมาธิ ผลบุญค่อนข้างที่จะส่งเสริมท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้เรียกได้ว่ายิ่งทำบุญยิ่งได้ทำบุญขึ้นค่ะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ